สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำฝาสูบแต่งใส่รถ Honda Wave 125 นะครับ ตัวนี้ใส่ Wave 125 คาบูนะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วโซนิกนะครับ เป็นแบบหลอดตรงนะครับ ตัวนี้เป็นฝาแต่งของใหม่มือหนึ่งจากโรงงานเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดเหล็กนะครับ กดขอบ 59 มิล 58 57 ตามสั่งได้หมดนะครับ ใบวาล์ว CNC เปิดพอร์ตพร้อมใช้งานนะครับ ID เสียเปิดเรียบร้อยนะครับ พอร์ตตามนี้เลยนะครับ อันนี้ไอเสียนะครับ หัวเทียนก็ใส่หัวเทียนโซนิกนี่แหละนะครับ บ่าวาล์วเป็นบ่าวาล์วแข็งนะครับ จะเห็นว่าบ่าวาล์วเนี่ยค่อนข้างเงานะครับ เพราะว่าเป็นเหล็กเนื้อแข็งนะครับที่มาทำบ่า เป็นแบบเดียวกับที่ทำบ่าวาล์วแท้ติดรถเลยนะครับ แต่นี้เป็นขนาดใส่วาล์วโซนิกนะครับ นี่เลยนะครับ เนียนๆสวยๆของใหม่มือหนึ่งนะครับ มีประเก็นฝาทองแดง 59 มิล แล้วก็หัวเทียนโซนิกของบอสให้นะครับ วันนี้ราคาอยู่ที่ 3,200 บาทนะครับ ท่านใดสนใจอยากได้ฝาสูบไปใช้งานนะครับ หรือว่าฝาเดิมเสื่อมสภาพแล้วก็ยังไม่ได้ซ่อมแซมนะครับ ต้องการใช้รถนะครับ สามารถติดต่อสั่งซื้อฝาตัวนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ ถอดตัวเก่าออกใส่ตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาใน Facebook Pethmotor นะครับ หรือว่าแอดไลน์ได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ